และราชาบ็อกซิ่งประเทศไทย
กลับเข้าสู่สนามนะครับติดตามความมันกันต่อครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์ครับวันแห่งความรัก ช่อง 3 ถ่ายทอดสดจากรามอินทรา 40 แยก 33/1 นะครับ ตามมาตรการผ่อนปลนของสบคครับคู่ที่ 4 ของการแข่งขันแล้วก็ถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับทางด้านมุมแดงก็คือแดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ นักชกวัย 22 ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ล่าสุดเสมอกับยอดดวงใจทีเด็ด 99 นะครับมีเสียแขก PK นะครับสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะวุฒิชัยเกียรติชาญสิงห์ครับ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับ เนี่ยครับที่กล้องจับอยู่ในเวลานี้นะครับ แดนพิชิต PK แสนชัยครับ ก็ มีคุณสมศักดิ์งามสมสุขนะครับนายกอ๋อนายกอบต.บ้านหีบอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแหละครับมาบริกรรมคาถาและก็ถอดมงคลครับ ร่วมกับท่านอุทัยทัพอาสาครับให้กำลังใจอยู่ด้านล่าง ส่วนทางด้านของสมานชัย TBM ยิมนะครับสมานชัย TBM ยิมครับ นักชกวัย 21 ปีนะครับจากอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลครับล่าสุดชนะน็อกยก 3 ยกชัย ยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ มีเสียไก่นะครับบังไก่ครับบังไก่ TBM ยิมครับ แล้วก็เสียตั้มกีรติเจริญลาภนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะอีท สตูลนะครับครูอีสตูลหนุ่ม TBM ยิมแล้วก็เดชสุบินเกียรติเจริญชัยครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนี่คือโปรไฟล์หรือว่าประวัติ คร่าวๆย่อๆของคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดนะครับบนเวทีกรรมการโรจนวัฒน์สมศรีครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับประภัยประเทศยุทธการแสงสีแล้วก็สมรักสมมาตรครับอาจารย์
คุณประสิทธิ์มีสถิติที่น่าสนใจเขาว่ากันว่าสมานชัย TBM ยิมเนี่ย6ไฟต์แล้วใช่ไหมที่ยังไม่แพ้เลยนะโอ้โห เนี่ยครับถือว่าเป็นสุดยอด มวยดาวรุ่งในปัจจุบันนี้เลยนะครับไฟต์นี้ไฟต์ที่7นะครับ แดนพิชิตจะยอมให้ผ่านหรือเปล่า นี่คือศึกเจ้ามวยไทยนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ 12:30 น.โดยประมาณนะครับ
ตามต่อครับยกแรกครับ ของคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดนะครับ122
ครับ
ปอนด์แล้วครับอาจารย์
ก็ถือว่ากำลังมันน่ะ <laughs> ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ลักษณะเดียวกับรูปร่างคนไทยเราครับเฉลี่ยแล้วเนี่ย กำลังเร็วแคล่วคล่องว่องไวออกอาวุธได้หนักหน่วง ก็ทุกวันเสาร์นะครับกลับมาแล้วครับ สถานการณ์โควิดก็เบาบางลงนะครับแต่ว่าเราก็อย่าลืมครับการ์ดไม่ตก บนเวทีการ์ดตกไปคู่แรก <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับเจริญชัยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาวันนี้แอนตาซินได้จ่ายนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามารับ แผลละ เข็มละ500นะครับ มา เรามาถ่ายทอดกันที่ พีซทีวีนะครับ อยู่รามอินทรา 40 แยก 33/1 นะครับ จนกว่าสถานการณ์ของโควิดจะสงบเราก็จะกลับไปเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเช่นเดิมนะครับ
ครับ
ยังไงก็ตามก็ได้ดูให้ดูมวยมันๆกันทางบ้านนะคุณประสิทธิ์
แล้ว ครับติดตามได้นะครับ
ครับ
กลับมาแล้วนะครับที่ผ่านมาหลายๆคนเรียกร้องเหลือเกินครับศึกเจ้ามวยไทยเมื่อไหร่จะกลับมาตอนนี้กลับมาแล้วนะครับตามมาตรการผ่อนปลนของทางภาครัฐ
แล้ววันนี้ก็นักมวยก็ ชกกันสนุกเหลือเกินครับ นี่ถ้าเผื่อมีคนดูนี่จะยิ่งมันกว่านี้อีก10 เท่านะคุณประสิทธิ์ หมายถึงว่าผู้ชมในสนามนะฮะเพราะว่าเสียงเฮมันจะเร้าใจ
ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม แดนพิชิต PK แสนชัยนะครับหรือว่า เพชรพิชิต แดนพิชิตเอกบางไทรนะครับคนเดียวกันนะครับลูกชายของตะเกียบทองนะครับนี่คุณพ่อเป็นอดีตนักมวยเก่านะครับลูกศิษย์ของลุงโอเลยครับ
ครับ ชื่อจริงก็ชื่อคุณพิเชษฐ์กลิ่นรำนะ จากเมืองบุรีรัมย์นะครับ โอ้ย หมดยกที่หนึ่งครับ
ปวดหัว เป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
M150
ขอบคุณคุณประวิทย์วรรณวิทยาการนะครับวีเซียกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพอ่ะมีส่วนผสมของถั่งเช่ากระชายดำเม็ดลิ้นจือ และก็เจียวกุหลาบนะครับมีจำหน่ายที่ร้านตำรับไทยและห้างฟู้ดแลนด์ทุกสาขาทั่วประเทศยาหมองขาวตาลิงถือลูกท้อใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยวิงเวียนศีรษะเป็นหวัดคัดจมูกสูดดมได้นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปใกล้บ้านท่านอย่าลืมว่ายาหมองขาวตาลิงถือลูกท้อเชิญคุณแจ็คกับพี่องอาจเลยครับ
ครับก็นี่นะครับให้ชมกันแบบใกล้ชิดเลยบรรยากาศสดๆเราไม่เปิดให้ผู้ชมทั่วไปเข้าชมนะครับแต่ว่าก็จะมีเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือบรรดาพี่เลี้ยงนักมวยบ้างหัวหน้าคณะบ้างนะครับแล้วก็กรรมการเจ้าหน้าที่ของเวทีแต่ว่าทุกคนนั้นต้องใส่แมสนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างมีการฉีดมีการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ตลอดเวลาแล้วครับ
ครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆในสนามนะครับ
ครับ ครับ
กล้องนั้นจับอยู่ที่ทางด้านของแดนพิชิต PK แสนชัยนะครับ ลูกชายของตะเกียบทองสิทธิโอมวยซ้ายนะครับซ้ายกับขวานะครับคู่นี้ผลงานที่ผ่านมาของแดนพิชิตก็ชนะเพชรลำพูนเสมอยอดดวงใจนะครับ ในขณะที่ทางด้านของสมานชัย TBM ยิมหรือว่าเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลอรี่หรือว่าเพชรดอกจิก
ครับ
คนเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็ผลงานที่ผ่านมาชนะสิงห์ดอมทองชนะเพชรลำพูนชนะน็อกแก่นศักดิ์สอเทียนโพครับชนะคะแนนคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลล่าสุดน็อกทางด้านของหยกชัยหยกขาวแสนชัยยิมครับ
ก็นี่แหละครับที่บอกว่าสถิติ6 ครั้งหลังยังไม่เคยแพ้ใครครับ เดี๋ยวต้องดูกันยาวๆนี่เพิ่งจะผ่านไปมายกที่2เท่านั้นเองครับ นักมวยจากท่าแพ จังหวัดสตูลนะครับทางสมานชัย TBM ยิม
ซ้อมอยู่ที่เดียวกับเพชรธงชัยแล้วครับที่แพ้เฮอร์คิวลิสเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาในขณะที่แดนพิชิตนั้นซ้อมอยู่ที่เดียวกับทางด้านของหยกพันล้านนะครับ
ครับ
หยกพันล้านตอนนี้ไปยืนรอชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วครับ รอเจอผู้ชนะระหว่างเมาครีกับนาคีในสัปดาห์หน้าอาจารย์
สัปดาห์หน้าจะได้คู่ตัดเชือกคู่ชิงกันนะครับ สัปดาห์หน้านั้นก็แหมมี เมาคลีจะเจอกับนาคีนะครับ นะเดี๋ยวค่อยเรียนคู่มวยกันให้ท่านผู้ชมรับทราบกัน มาดู
ใกล้ๆนะครับซ้ายกับขวาครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับ เอาละครับน่าสนใจครับ ฟอร์มนี่ต้องบอกว่าสดใสซาบซ่านะครับทางด้านของสมานชัย
ครับ อายุ 22 ปีนะครับแดนพิชิตชกมา 70 ครั้ง ชนะ 40 นะครับแล้วก็ ทางด้านสมานชัยนี่ก็สูงกว่านิดหน่อยครับ 169 แดง 168 แต่ว่าอายุแก่กว่า 1 ปีถือว่าถูกคู่ถูกเวลาสถิติก็เท่ากันเป๊ะเลย 70 ครั้ง
นั่นแหละครับสายพริ้วนะครับทางด้านของแดนพิชิต
ครับ
ด้านหลังด้านล่างครับพระจันทร์ฉายแล้วครับยอดมวยอีกคนหนึ่งของค่ายพีเคครับมาให้กำลังใจรุ่นน้องๆครับ นั่นแหละครับในขณะที่สมานชัยกำลังแรงขึ้นมาครับอาจารย์
ก็ ครับ ครับก็ถือว่ามาเป็นกำลังใจให้นะครับมี นักมวยดังๆมาอยู่ข้างหลังเป็นแบ็คข้างหลังเวทีหันไปเจอแล้วมันมีกำลังใจว่าง่ายๆ ดูที่ว่า แดนพิชิต จะสกัดดาวรุ่งไหม แข้งซ้ายยาวๆครับโยนเข้ามา
นั่นแหละครับยืนใกล้ๆนะครับทางด้านของแดนพิชิตต้องบอกว่าเครื่องหมายการค้าของเขาเป็นมวยที่ต่อยเกมรับได้ดีอยู่แล้วนะครับแข้งซ้ายเนี่ยแหละครับ
ครับ
เอาละครับ ต้องบอกว่าเป็นงานหนักของสมานชัยในวันนี้นะครับเจอกระดูกชิ้นใหญ่ครับ
นะของจริงนะครับวันนี้ แล้วก็สมานชัยเองก็ดูจะเล็กกว่านิดนึงแต่ว่าถือว่าไม่น่าเกลียดอะไรเอาอุ้ยแข้งขวายาวๆ ทีนึงจะบาทาลูกพักยังไม่ถึง กรรมการโรจนวัฒน์นะครับบนเวที
จะหยุดความร้อนแรงของสมานชัยได้หรือไม่อุ้ยหมัดขวามาแล้วครับแข้งขวามา เนี่ยครับเตะแล้วดันไว้ด้วยครับไม่ถอยหนีเลยครับ
ครับ คือนักมวยพวกนี้เนี่ยหมดยกที่2ครับ สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
ทุกสนามแข่งมีไว้ค้นหาแชมเปี้ยน แต่สำหรับสนามเกี่ยวแชมเปี้ยนมีเพียงหนึ่งเดียว ใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC93 Series คล่องตัวระดับแชมป์ จบงานเร็วระดับแชมป์ รองรับน้ำมัน B20 ผลผลิตสะอาดระดับแชมป์ ใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC93 Series แชมเปี้ยนสนามเกี่ยวเพื่อแชมป์เกี่ยวตัวจริง
M150
ปุ๋ยตราม้าบินขอเชิญชมศึกมวยแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 8 รอบน็อกเอาท์ชิงเข็มขัดแชมป์ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลชนะเลิศรับ 600,000 บาทพร้อมเข็มขัดแชมป์รองชนะเลิศรับ 200,000 บาทผู้ชนะในรอบน็อกเอาท์รับพิเศษ 20,000 บาทรวมรางวัลมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทศึกมวยแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 8 รอบน็อกเอาท์ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยทุกวันเสาร์เวลา 12:15 น.ทางช่อง 3 กด 33
กลับสู่สนามนะครับติดตามความมันต่อครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ ผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาครับช็อตเด็ดๆนะครับทีมงานช่อง3ตัดมาให้ดู เอาละครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆในช่วงระหว่างพักยกนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้แต่ละคู่แต่ละคู่ที่ผ่านมาอาจารย์
ครับ คือ นักมวยก็รอกันมานานแฟนๆก็รอกันมานานเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วมีความตื่นเต้นนักมวยก็ใส่กันไม่ยั้งนะครับ มันซ้อมอัดไว้เป็นเดือนนะว่าง่ายๆเอากลับมาดูยกนี้เป็นยกที่3ฝ่ายแดงครับแดนพิชิต พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนักมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ น้ำเงินสมานชัย TBM ยิมครับจากอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลมาแล้วอ้าวดูแข้งขวา สมานชัยขวานะครับ ตัดขวาแล้วโอ้ยแดนพิชิตเดินเข้าไปเจอแข้งเต็มๆมวยซ้ายกับมวยขวาครับ เขาบอกว่าบางครั้งบางทีจะแพ้ทางกันแต่ว่าจริงหรือเปล่าไม่รู้นะอ้าว
นั่นแหละครับซ้ายกับขวานะครับตามตำราเขาบอกว่าใครออกก่อนได้เปรียบนะครับมาแล้วครับต้องเดินมากครับทางด้านของแดนพิชิต สมานชัยหันมาต่อยในเกมรับมาแล้วครับเตะพับในเคลียร์ขาหน้าเอาไว้ครับ
ครับ
ติดตามได้นะครับช่อง3จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยรามอินทราครับสัปดาห์หน้าก็ยังคงอยู่ที่นี่ครับ
ชิงทำก่อนตัดเข้าไปที่ต้นขา กรรมการโรจนวัฒน์นะครับ ชี้ขาดบนเวที ก็ยังรอจังหวะกันอยู่แหละครับ เพราะว่าใครทำก่อนถ้าพลาดแล้ว มีสวนมีโดนกลับ ซ้ายดังสนั่นทีเดียวยังติดกำแพงอยู่ครับ แต่ก็พยายามเบียดเข้าไปเรื่อยๆครับโอ้ย แดนพิชิต โอ้ยโดนสวนกลับมาแข้งขวาสูงเข้าไป มีไหมมีไหม แม่
เอาละครับมีหมัดเสริมด้วยนะครับต้องละเอียดนะครับ ต้องละเอียดสุขุมรอบคอบพอสมควรนะครับ ต้องบอกว่าพีผาไม่ได้แข้งขวาแล้วก็หมัดขวาครับจ่ายคืนเลยครับ
จังหวะ แทงเข่าเมื่อสักครู่นี้เข้าไปเต็มเต็มดอก ชกอย่างนี้ครับน็อกคู่ต่อสู้มาหลายไฟต์ด้วยนะครับทางด้านสมานชัยเดี๋ยวต้องมีทีเด็ดให้ดูนะ แต่ว่า แดนพิชิตแกลากซ้ายมาจากโน่นนะครับ หนักเหลือเกินนี่แต่ละดอกโอ้โหคุณประสิทธิ์ ขนาดบังๆนะ เอาน่าเดี๋ยวก็ดูว่าโอ้โหหลบตรงนี้สวยงามครับแต่ว่าเสี่ยงไปหน่อย
ก้มหลบนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเอาละครับแดนพิชิตเบียดแล้วก็แข้งซ้ายติดบังครับ
เอามา นายจะชนะไฟที่7เหรอเดี๋ยว ขอคุยกันหน่อย มีไหมโอ้ย จังหวะลูกติดพันครับ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่โดน
ไม่มีเจตนานะครับเอาแล้วก็อุ้ย เนี่ยครับ
เห็นไหมเล่าซ้ายแกหนักเหลือเกินครับแข้งซ้ายเนี่ย ถ้าดึงไม่พ้นแล้วก็โดน
แดนพิชิตนั้นจำไว้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าสมานชัยครับเคยหลบแบบนี้ครับก่อนหน้านี้ครั้งที่2นี่ เกือบไปเหมือนกันครับเอาละครับ ใกล้ๆครับขยับคู่หมดยกครับชมโฆษณาสวยๆแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
สมภพไปไหนแล้วนั่น
เอาผลผลิตไปขาย สมภพใช้ปุ๋ยแม็กซี่ที่ให้ผลผลิตเยอะๆๆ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 ๆเยอะมากปุ๋ยแม็กซี่ผลผลิตเต็มแม็กซ์ จาก
เมื่อปวดเมื่อยตามร่างกายใช้ยาหม่องขาวตราลิงถือลูกท้อ
วิงเวียนศีรษะใช้ยาหม่องขาวตราลิงถือลูกท้อ
จำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
M150
มาชมภาพช้าๆนี่ครับสมานชัยแทงเข่าได้สวยงามแต่ว่าตัวเองก็เสียจังหวะไปนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ มารอชมกันในยกที่4ก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีแต่ว่าแข้งซ้ายของแดนพิชิตนี่แต่ละดอกนี่ สนั่นเลยครับเปี้ยงเปี้ยงสมานชัยเองก็ต้อง อาศัยฉาบฉวยครับชิงทำก่อน นี่คือแดนพิชิตนะครับนักมวยทางด้านฝ่ายแดงมาจาก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาดูทางด้านสมานชัยบ้างนักชกจากอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล นานๆจะมีตัวเด็ดๆมาจากสตูลทันทีคุณประสิทธิ์
ก็เรียกว่าสิงห์อีสานครับประการใต้อีกหนึ่งคู่เลยครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็นี่เป็นนักชกรายที่2ของค่าย PK ครับค่ายใหญ่ค่ายดังนะครับแล้วก็ TBM ยิมนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า
ครับ
PK ขึ้นเวทีที่ ศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่สองคนด้วยกันนะครับ
คือค่าย
เกิดเปิดหัวคู่แรกกับเนี่ยครับปิดท้ายคู่ที่4เช่นเดียวกับ
ครับ
TBM ยิมนะครับ TBM ยิมก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเพชรธงชัยพ่ายให้กับเฮอร์คิวลิสครับและนี่ก็เป็นนักชกจาก
ครับ
TBM ยิมอีกหนึ่งคนแล้วครับสมานชัยครับ
ก็ คือทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหค่ายมวยก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงดูนักมวยเหมือนกันแต่ว่า อย่างว่าครับก็ต้องทนต้องสู้แล้วก็ค่ายแต่ละค่ายนี่ทุ่มเทกันแบบสุดหัวใจเลยก็ว่าได้นะครับ
นักมวยหลายๆคนนะอาจารย์
ครับครับ
ที่ผ่านมานะครับไปหาอาชีพที่2นะครับขายขนมครกบ้างนะครับไปอยู่โรงฆ่าสัตว์ขายข้าวแกง
ขายลอตเตอรี่
เรียกว่าหลาขายลอตเตอรี่นะครับไปวิ่งแพนด้าวิ่งแกร็บ
ใครมีทุนร้อนหน่อยก็เปิดร้านกาแฟก็มีเยอะ นักมวยแล้วก็นักกีฬาหลายๆคนครับเคยไปทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องราวมานะเอามาดูยกที่4ครับ ฝ่ายแดงแดนพิชิตพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนักมวยจาก บุรีรัมย์ครับน้ำเงินสมานชัยทีบีเอ็มยิมจากสตูลลงไปตี ปล้ำรัด ยังไม่ถนัดครับ
เอาละครับบนเวทีครับโรจนวัฒน์สมศรีแยกออกมาครับนายกอ๋อนะครับสมศักดิ์งามสมสุข
ครับ
นายกจากบ้านหีบอุทัยธานีอุทัยนะครับอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอ้าวเนี่ยค้รับ
โอ ย
แดนพิชิตครับโดนตัดล่างครับเสียท่าแล้วอาจารย์
เอามา จะยังคงรักษาสถิติได้หรือไม่ณตรงนี้นาทีนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับเอาแดนพิชิตเมื่อกี้นี้เสียรังรัดไปนิดนึงต้อง เอาคืน พยายามเบียดเข้ามา โยนแข้งซ้ายไปไม่ได้โอ้ยเจอขวาสวน รัดในครับรัดในแล้วตีไม่ตีเอาไม่ตีฉันแยกนะ
นั่นแหละครับรัดล่างใช้คางดันนะครับดันเข้าสามเหลี่ยมมุมกลางครับกรรมการแยกออกมา แดนพิชิตครับเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหานั่นแหละครับพยายามจะ footwork นะครับมาแล้วครับเท้าซ้ายครับ สร้างจังหวะหาจังหวะให้กับตัวเองนะครับ
คือแดนพิชิตเนี่ยต้องเปิดเกมก่อนเพราะว่าสมานชัยนี่รอโต้อยู่แล้ว รูดมารัดในตีไม่ตี ไม่ตีไม่ถนัดนะว่าง่ายๆคือมัวแต่งตัวนานไม่ได้นะครับกรรมการจับแยกหมดนะเวทีมวยสยามอ้อมน้อยของเราต้องขยันออกอาวุธเข้าในแล้วเข่าต้องมาครับ ถ้าไม่มาต้องแยก นี่นะครับ จะมารอสอดไปสอดมาไม่ได้ครับ งั้นแฟนๆไม่สนุกเราเน้นที่ความสนุกถูกใจแฟนๆเอาแข้งซ้ายกับขวา กองเชียร์ของทางด้านแดนพิชิตตรงมุมแดงนู่น เอาละครับตอนนี้ได้ใจมี โอ้ยชุดนี้เป็นของสมาน ชัย
นั่นแหละครับ พลาดไม่ได้หลุดไม่ได้หลวมไม่ได้ครับจังหวะ2นั้นรออยู่แล้วนะครับไม่ว่า ใครก็ตามนะครับถ้าพลาดจังหวะ2รออยู่แล้วนะครับรอสวนอยู่แล้วครับทั้งสมานชัยและก็แดนพิชิตนะครับมาแล้วครับแดนพิชิต ซ้ายทั้งแถบนะครับ
ครับคือทางมวยเนี่ยใกล้เคียงกัน อยู่ที่ว่า ใครทำแล้ว ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็โดนโต้กลับครับ
มาแยกออกมาเอาอุ้ยแข้งซ้ายครับ บีบไปก่อนแล้วครับเอาแล้วครับสมานชัยวงในรัดล่างจะพาออกมากลางเวทีหัก เนี่ยครับกรรมการเข้าไปขวางไว้แล้วครับโรจนวัฒน์สมศรี
ครับก็ยังทำอะไรไม่ถนัดคือลูกหนักหน่วงต้องให้เขาครับแดนพิชิตแต่ความคล่องแคล่วต้องมาอยู่สมานชัยหมดยกที่4อีก3นาทีจะรู้กันครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564
M150 กลับสู่สนามนะครับ ไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทีมงาน ช่อง 3ครับตัดช็อตเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับในช่วงระหว่างพักยกเลยครับ คู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ แดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับซึ่งวันนี้ นายกอ๋อครับสมศักดิ์งามสมสุขนะครับนายกอ๋อจากบ้านหีบอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมาให้กำลังใจครับนี่กล้องนั้นจับอยู่ที่ทางด้านของสมานชัยนะครับ นั่นแหละครับบนเวทีครับเดชสุบินเกียรติเจริญชัยครับนี่ตัดกลับมาที่ทางด้านของแดนพิชิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รูปร่างหน้าตาหน่วยก้านดีด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วก็อายุ 20 ปี 21 22 ปี 21 ปีนะครับคู่ขี้สูสีเหลือเกิน ยัง อยู่บนเวทีได้อีกนานหลายปีทีเดียวแล้วครับ มาดูตรงนี้
น้อยนะครับอาจารย์เส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับ กรรมการมายืนรออยู่แล้วนะครับโรจนวัฒน์สมศรีครับ
คือถ้ารักษาเนื้อรักษาตัวมีระเบียบวินัยที่ดีนี่ก็ 30 ต้นๆยังชกได้สบายๆครับ มาดูยกสุดท้าย ฝ่ายแดง เอาละครับ แดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิมน้ำเงินสมานชัย TBM ยิมยกนี้ต้องเร่งเครื่องด้วยกันทั้งคู่แล้วครับโอ้โหเพราะ4ยกที่ผ่านมานี่มันก็คู่ขี้สูสีครับ บางคนอาจจะมั่นใจแดงบางคนอาจจะมั่นใจน้ำเงินก็ ยังไม่ชัดเจนทั้งสองคู่ทั้งสองคนแหละโอ้ยซ้ายมาซ้ายไป
นั่นแหละครับหนักๆแรงๆนะครับเรี่ยวแรงพละกำลังยังดีนะครับ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะหยุดในช่วงของโควิดแต่ว่านักมวยนี่เตรียมตัวครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออาจารย์
ใช่ ถูกต้องนะครับเพราะว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม นะครับ นักมวยทุกคนที่ดูอยู่ทางหน้าจอก็ตอนนี้แหละมามันคึกกันดิโอ้โหเอาแล้วเอา ยุ่งแล้วสมานชัย สถิติ6 ครั้งจะถูกหยุดไว้ตรงนี้หรือเปล่า อ้าว ดูเหมือนว่ามั่นใจนะคุณประสิทธิ์ไม่เข้าแล้วฮะ
อ่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครเหมือนกันนะครับเท่าที่ดูก็ยังแยกไม่ออก
เดี๋ยวต้องมีคนคิดผิดหนึ่งคนนะครับ
ต้องมีนะ
ต้องมีคนคิดผิดหนึ่งคนนะครับแต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวดูครับ
ไม่นี่เหลืออีกตั้งเกือบ2 นาทีนะ
เวลายังเหลืออีกตั้งเยอะนะครับ
กรรมการโรจนวัฒน์ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มาช่วงสุดท้ายแล้ว ดูไม่ออกครับว่าก็กันตรงๆยังไม่รู้เหมือนกัน
เอาละครับอึดใจเดียวครับปีเร่งกองรัวครับ ช่วงท้ายๆนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานของตัวเองนะครับ รอสักครู่เดียวเท่านั้นแหละครับ ก็เรียกว่าที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับสมบูรณ์แบบสุดๆแล้วครับ เดี๋ยวก็ติดตามได้นะครับศึกเจ้ามวยไทย ช่อง 3จะถ่ายทอดสดนะครับจากสนามมวยรามอินทราเนี่ยครับ สัปดาห์หน้าก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมครับเอาละครับหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับกรรมการประภัยประเทศครับแล้วก็ยุทธการแสงสี คะแนนคนสุดท้ายนะครับจากสมรักสมมาตรรวมคะแนนแล้วก็ นั่นแหละครับหันไปชูมือให้กับทางด้านของแดนพิชิต เอกบางไทรหรือว่าแดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ
ครับก็เป็นอันว่าสถิติของสมานชัย6 ครั้งก็ยุติเพียงแค่นี้นะครับเอาละครับสรุปผลนิดคุณประสิทธิ์
สำหรับผลการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันศึกเจ้ามวยไทยนะครับ
เอาสั้นๆครับ ครับ
วันเสาร์ที่